สวัสดีครับวันนี้ ลูกอิสาน พามาชม งานติดลาบิเนตครับผม นี่ ที่เห็นพวกนี้ก็จะเป็นลาบิเนตครับผม ตู้เสื้อผ้าข้างในจะเป็นลาบิเนตทั้งหมดครับผม นี่ ตรงนี้จะเป็น กระจกมีไอ้บานมิเนียม สั่งทำครับผม นี่ นี่ตู้เสื้อผ้าทั้งหมดครับผม งานตู้เสื้อผ้าครับผม จะมีซ่อนไฟทั้งหมดครับ นี่ ในห้องนี้จะเป็นแบบลาบิเนตทั้งหมดครับผม นี่ นี่ที่ลูกอิสานลงไปหลายคลิปแล้วครับที่ติดมือจับ ด้วยเลเซอร์นะครับนี่ครับก็คือห้องนี้ นี่ ก็ตอนนี้กำลังลองไฟกัน ครับ นี่ก็จะเป็น ตู้ไอแลนด์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง นี่เป็นตู้ไอแลนด์เหมือนกัน ไว้เก็บของ ครับผมงานก็จะประมาณนี้ครับผม ฟังก์ชันก็ ข้างในก็จะเป็น นี่ครับ ราวแขวนสองชั้น นะครับ ลิ้นชัก ลิ้นชักก็จะประมาณนี้ครับผม ใหญ่ๆจุกๆ นี่โต๊ะเครื่องแป้ง ครับโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยลิ้นชักจะมีสองข้าง เหมือนกัน